ประธานสภานะคะท่านประธานสภานะคะแล้วก็ท่านเหรัญญิกพร้อมทั้งคณะที่ท่านมาเยี่ยมชมสโมสรเรานะคะ ก็ดีใจนะคะที่ท่านให้เกียรติมา แนะนำ ตัวท่านแล้วก็เชิญชวนให้พวกเราไปลงคะแนนออกเสียงนะคะก็จะนำเรียนสั้นๆนะคะว่า เสริมท่าน สุมาลีนะคะว่าท่านมีผลงานอย่างไรไม่ได้หาเสียงให้ท่านนะคะค่ะเพียงแต่ เล่าให้ฟังนิดนึงท่านเป็นคนทำงานค่ะรู้จักกันมา20 ปีแล้วมั้งเนาะ เจอกันทุกงานนะคะท่านก็เป็นคนทำงานตอนนั้นคุณพงษ์ทองก็เป็นประธานฝ่าย ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ ท่านสุมาลีก็ไปเคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะ เอาของไปแจกนะของ บริจาคนะคะไปบริจาคที่ประจินมาปีนั้น รถทหารนะคะ น้ำท่วมเกือบท่วมล้อรถทหารสูงใหญ่นะคะพวกเราก็นั่งกันไปลุ้นกันไปว่า มันจะลึกกว่านี้อีกไหมนะถนนมันจะขาดหรือเปล่า แต่สุภาพสตรี 2-3 คนเนี่ยก็ ไม่กลัวค่ะรู้สึก 3-4 คนเองนะไปกันอยู่บนรถทหารแล้วก็เอาสัมภาระที่จะต้องนำไปบริจาคเนี่ย เต็มคันรถค่ะรถก็หนัก น้ำก็ท่วมแรงมากไหลแรงมากก็เป็นเรื่องที่น่าหวาดเสียวก็มีอย่างที่ท่านผู้ว่านำเรียนว่าท่านเป็นสุภาพสตรีเก่งนะคะก็ไปด้วยกันแล้วก็พากันไปทุกที่อรัญน้ำท่วมใหญ่ ที่ไหนน้ำท่วมใหญ่พวกเราจะไปนะคะแล้วก็มีที่หนึ่งเขากำลังจะปล่อยน้ำเขื่อนลงมาแล้วก็จำไม่ได้นะคะก็รีบมอบให้ชาวบ้านก็รีบกลับนะคะรู้สึกผจญภัยกันตลอดนะคะ
ว่ายน้ำเป็น
เป็น <laughs> ค่ะก็พยายามแบบ ไม่ได้ย่อท้อนะคะสำหรับท่านสุมาลีนะคะ ไปทุกงานใน20 ปีที่ผ่านมาเจอกันทุกปีเรื่องงานสารานุกรม เจอกันทุกปี ไปถึง 7 โมงเช้าก็เจอ 7 โมงเช้า 6 โมงเช้าก็เจอ 6 โมงเช้าแล้วทุกงานเรื่องของ สารานุกรมเรื่องงานของ ทุกงานจะไม่หวั่นไหว ใน 20 ปีที่ผ่านมาเจอกันทุกวันทุกเดือนทุกปีที่สโมสร ไลออนออก ปฏิบัติภารกิจอันนี้นะคะก็เสริมนิดเดียวตรงนี้นะคะค่ะก็ นำเรียนพี่สุมาลีและคณะเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่างนั้น